ไปแล้วค่ะไปะพี่ไอ้ พี่ไอ้ไม่เอาหมวกร้อน เอาหมวก
ไม่ใช่เนี่ย ใครอึ้งเถอะ
ฮะ
พี่ตัวลูกใครอึ้งเถอะ
ฮัลโหลค่ะ
ตามไปดอกว่าพออุดมาแล้ว ตาตาเด้อพี่ไปเก็บขาน้ำ
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกะให้ที่อยู่มาเด้อค่ะ
พี่ปีเอาก้อนมาเนาะ
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ปะปะอุ้มปะ
เอ้ไปกับพี่ป้าย
ก็อยู่ดอกสาวอุ่ม
ย่างน้ำกลนพี่ปีนั่นละ
อยู่หนึ่งปัญญาเนาะ
อืม
สาวปี แล้วพอเนาะ ไปหาตังค์
เออ พี่ป้ายไปน้ำสิไปเอิ้นหาตังค์ให้หยัง ไปไป
ไปเขามาแล้ว
เออ ก็เอา อามาก็เอา อยากไป อยากอยากอยากให้ตังค์ไปน้ำ
ตังไปนั่น ไปอุ้มพวกตังออกก่อนแล้วไปไปไปตังออกก่อนแล้วตังออกก่อนอันกับพ่อนี่ไปกับพ่อไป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 ลูก
<laughs> ไปไป ห้องหาตังค์ ไปกับพี่ป้ายก็ยังสิจมอยู่
มาไปกินขนม
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ตังตังอยู่บ้านเนี่ยตังอยู่บ้านมาบ่ได้ดอกความวุ่นวายเกิดขึ้น
ตังหาย
ตังหาย น้องบ่ไปก็บ่อยากไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเขาแห่ขบวนมาหาคน รับทงรับมาโหลดเป็นอย่างเฮา
<laughs> โหร้อนมากเลย ห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย อย่างมาพี่เด้อจะไปพุ่นเด้อยันอันพี่ข้อง
โอ้ นี่มีคน
ผู้ใด
คนไหวมาก
หืม
เขาเขาเลยหนูคนมาแล้วคนมาแล้วนั่น ของคนมาดีแล้ว ไปพี่ก็ได้ย่างไปที่โต๊ะกินก่อนเขามา
ไปพี่ไปพี่ละ กินก่อนโหลดไปยังละเฮามาถึงก็กินเลยตัว
อันที่ถือถุงใหม่ตัวแบบ ระวังไว้ปุ่นมีแผนมีแผน จอบหน่อยไปหาโต๊ะหินเขา
อันนี้ก้อนให้ให้น้องถูก้อนก็ได้ละ แมนบ่ล่ะบ่แมนสิแล่นใส่ก่อนเขาเลยติ ไอ้เขามองไดล่ะบ่แม่นถึงไปหา
มองใดมีแนวกินน่ะไปเขาเลย สาวเออสาวโบชมพู่น้ำกันค่ะ
เขามองไดล่ะห่ม
ฮะ
เขาบอกไปอยู่โลกใส
โอ้ปล่อยเป็นคนเข็นสิ
มุนดุยปุย เออแดดจะได้ห่อนเถอะ
แดดบ่ฮ้อนก็สิบายหยังล่ะ แดดบ่ฮ้อนก็สิบายหยัง
<laughs> จาก มันคือห่อนแท้พี่น้อง แดดคือห่อนแท้ มันจะไปหาพี่ข้องได้นั่น ยาบอกมาละ <laughs>
เอาสาวโบไงเต้นเด้อสาวโบ
หาเต้นเบิ้งหาเต้นเบิ้ง
ห้องหาตังค์ อ่ะเต้นดีๆเต้นดีๆ
<laughs>
เฮ้ยพอโต๊ะกินแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มาเจอกันยามใดคุณ แม่นค่ะมุนวิปุยแก่งมุนวิปุย
อันนั้นก็ห้องหาแต่อันตังอยู่บ่เศร้าอยู่ อยู่กับพี่ป้ายก็ยังห้องอยู่
จ้าติดพี่ป่ายจ้าติดตัง
เออ
เอออย่าห้องอย่าห้องยีลาบ้างมันกินแล้วกิน เออเครื่องรับแดดสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โต๊ะจีน
เบิ้งผู้มาวิ่งเขาเต้นเนาะ
เฮ้ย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 
วันที่ห้านะครับผมวันขึ้นบ้านใหม่คุณแม่สิรินะครับท่านได้เลี้ยง้บุญ
โอ วันขึ้นบ้านใหม่วะสัน
ทำบุญท้องช้างนะครับผม
เออ
เฮงๆนะคะอยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะเด้
คุณแม่เอียงกระซังนะครับผมจากคุณแม่สิริประชานันท์จาก
อคุณแม่สิรินะคะ
เกาหลีนะครับผม ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคร
อืม ยินดียินัดีกับบ้านใหม่นะคะคุณแม่
บ
สิรินะคะ
เอ้าเอ้า
เชิดเชิดโอ้ เด็กแนวจะได้เต้นดีแถบพุ่นอ่ะ ผู้บ่าวไทยบ้านเนาะ เยอะเยอะเยอะไปหาผู้บ่าวสิ
ถ้าเต้นแบบไหนด้วยนะ
น้ำเลยแม่นบ่น่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สั่งได้บ่ล่ะสั่งได้บ่คนละคนสั่ง โอ้ย เอาเออเอา เอา เฮ้ยเฮ้ยเออเออ เออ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 
แบตแบตนี่ก็เบิดเว้ยแบตขาดเป็น หัวหน้าเต้นมาถามไปแล้วหัวหน้า
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
ฮึ
จงเจริญแรงค่ะ
เออ มามา
คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
เออเฮ้เฮ้
เอาจีบกันอีกแล้วเขาให้เต้น
หัวหน้าเพิ่งจับมืออีกแล้วเว้ยคักจะเพิ่นอีกแล้ว
อ่ะถ้าพี่ก็จีบตะกันอยู่
บ่าวฟันน้ำนม
<laughs>
พ่อพ่ออ้วนมาแล้ววันนี้
เอา
ได้ได้พูดแล้วผมอย่างนึงนี่ ไอ้อุ้มบุญอุ้มบุญอันนี้ของอุ้มบุญ อันนี้อันนี้ของอุ้มบุญครับอันนี้ของอุ้มบุญ เอาครับเอาเดี๋ยวเอา
มิ่งอยากได้มิ่งย้อนทิ้งเลยนั่น
หัวหน้า
มิ่งย้อนตอนนั้นทิ้งเลยอ่ะ
เจ้าเดี๋ยว
มีน้ำบ่นั่น
ไม่อยู่ผมมีหน้ามัน
เอาคนนี้เต็มเอา
เอาเห็นงามๆเห็นงามๆแม่สิมีรางวัลให้เห็นงามๆเห็นงามๆ เห็นงามๆเดี๋ยวสิมีรางวัลให้เออ
นะครับวันนี้เป็น ขึ้นบ้านใหม่คุณแม่สิริประชานนท์นะครับผม ท่านได้เลี้ยงน้องช้างเพื่อทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ วันที่ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พฤษภาห้าพฤษภาคมนะฮะ
เออ <laughs> เอาให้อุ้มเอาให้อุ้มเพิ่นว่า
มามา
เฮ้ยเฮ้ย ข่อยว่าลูกสาวข่อยโบโพกหน้าหมดแนมบ่เห็นหมู่
แม่นละเด้อ
แนมบ่เห็นหมู่
อ่ะโชว์ห่วงโชว์ห่วงแล้วโชว์ห่วงแล้ว อ่ะโชว์ห่วงโชว์โชว์
เต้นเองว่าสันเอา
อ่ะโชว์ห่วงโชว์โชว์โชว์ห่วงแล้วโชว์ห่วงแล้ว อ่ะโชว์ห่วงแล้วโชว์ห่วงแล้วโชว์ห่วงแล้ว
เอาให้อุ้มเบิดนะอุ้มเอาเบิดนะว่าสัน โอ้อุ้มเขาสิเล่นควงสอง
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
โอ้ถือหัวพ่อใหญ่เต็งรถแต่แม่
นะฮะ
เอาเอาเออได้คือกันได้คือกัน
สิริประชานันท์นะครับผมแม่เอียกระซางนะครับผม นะท่านได้
จักแจก
ทำบุญน้องช้างเลี้ยงอาหารนะครับ เพื่อ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับวันนี้ขึ้นบ้านใหม่คุณแม่สิรินะครับผมที่จังหวัดสกลนครนะครับผม คุณแม่ได้อยู่เกาหลีนะครับ
พอแนวกินเนาะ ที่ห่วงเลย มีสมาธิแล้ว ไม่ สายตาแนมอยู่กับกล้วยหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สุดยอดที่ผมพูด
อันหนึ่งมันใหญ่อันหนึ่งมันหน่อยนะ
เฮ้ย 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 เออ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 หมุนได้คือกัน
เอาอันเป็นหยังคือจีบแต่กันทั้งสองตัวนี่
ฮึบฮึบเออฮึบสูงสูงเออเอาเต้นเป็นกันเต้นเป็นกัน ฟังไป
เอ อเก่ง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 อ่านเฮ็ดได้แล้วสองอันแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ
อุ้มเอาใหญ่มาจากอันบ่มาสั่นเอาให้พี่แม่แม่จากอัน
ฮึบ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  ฮึบ ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ
เออ
โอ้ยอันนี้ต้องกินทั้งกันเต้นค่ะ
เออ เออ อ่าโอ้ยแต่บางคนหาสองอันหนึ่งที่เขาเดี๋ยวว่า
เห็นแม่แตนถือกล้วยเห็นแม่แตนถือกล้วย
เออเออ
ป้า
หิวน้ำหิวน้ำ
อ่าก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันค่ะ
อ่าโอเคครับผมโอเคครับ
สวัสดีค่ะ